เรารักป่า
ป่ารักเรา
ชุมชนเรามี
ป่าชุมชน
นี่คือหน้าตาของ
บ้านปฏิรูป ตำบลทรัพย์สนุน อำเภอมวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เราอยู่กันที่ป่าชุมชนบ้านปฏิรูป ของบ้านปฏิรูปเนาะ ปฏิรูปแล้วนั่นเนี่ยนะ
ครับ
หมู่10ตำบล
ทรัพย์สนุนค่ะ
ทรัพย์สนุน
ค่ะ
อำเภอ
มวกเหล็กค่ะ
จังหวัด
สระบุรี
มวกเหล็กดินแดนนี้ก็พี่น้องก็เลี้ยงวัวนมกันเยอะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พี่น้องก็มีใจรักธรรมชาติ ต้องบอกว่าแถวนี้ก็โดนถูกทำลายถูก ป่นปี้ไปหมดแล้ว แต่วันนี้เพื่อให้มันป่ามันฟื้นกลับคืนมา โดยความเป็นผู้นำชุมชนที่มีจิตใจกล้าแกร่งเนาะ แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันดีรวมทั้งพาลูกๆหลานๆเด็กๆเนี่ยมาร่วมกันปลูกป่าที่บริเวณนี้ไว้ พื้นที่ป่าชุมชนที่เราไปขึ้นทะเบียนกับรัฐบาลนะขึ้นทะเบียนกับใครนะฮะ
ขึ้นกับกรมป่าไม้
กรมป่าไม้นะฮะเท่าไหร่ครับ
ครับ 361 ไร่ที่ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ป่านี้เป็นป่าที่กำลังรออธิบดีเซ็นอีก200 ไร่ ก็จะเป็น รวมๆแล้วก็น่าจะเกือบ600แล้วครับ
เนาะ
600แล้ว
คิดว่าไอ้ที่จะขึ้นมาอีก200 ไร่เนี่ยมันจะใหญ่พอๆกับทางนี้ไหม300 ไร่ที่มันเป็นไป
มันเป็นพื้นที่ราบกับพื้นที่ภูเขาพื้นตกก็มองแล้วจะใหญ่กว่า มองใหญ่กว่าซึ่งเราก็เริ่มปลูกกันมา ตอนนี้ปีที่3
ครับ
ที่ดูแลป่าซึ่งก็เห็นเป็นรูปธรรมว่า1 ปีขึ้นมาสูงขนาดไหนแล้วไอ้ปีอันนี้6 เดือนเนี่ยเด็กๆเคยปลูกแค่นี้ตอนนี้ขึ้นเลยหัว
ก็เดินมาดูของเขานะ
ครับ
แล้วทำยังไงจะให้เขารวมจิตรวมใจที่จะ ดูแลรักษาป่า ให้มันคงอยู่ ต่อไปได้เนี่ย
ซึ่งจากเดิมเลยเนี่ยเป็นการถูกทำลายซึ่งมีการตัด ไม้เพราะมีโรงรับซื้อเศษไม้เยอะมากซึ่งทีนี้เราก็เห็นว่าหนึ่งน้ำเราหายน้ำซับก็หายแล้วก็ ป่าก็ร้อนขึ้นไปไหนก็ร้อนแล้วตรงนี้ก็เป็นที่ทิ้งขยะหมดเลยแล้วก็การสัญจรก็ลำบากซึ่งก็เรียกประชุมกันประชุมเสร็จก็มีคณะกรรมการป่าชุมชน เพื่อตั้งขึ้นมาเสร็จแล้วเรามาช่วยกันดูว่าเราจะหนึ่งห้ามตัดต้นไม้นะ สองปลูกป่าเพิ่ม สามก็ช่วยกันดูแลเลยเพราะนั้นทุกคนใครเห็นปั๊บเด็กๆเห็นก็ได้ยินเสียงผู้ใหญ่ เสียงเครื่องอ่ะใครตัดต้นไม้เราหรือเปล่าหรือคนนั้นคนนี้ก็จะมาบอกเราหมดซึ่งทีนี้ก็จะลงลายกลุ่มหมู่บ้านซึ่งก็คนที่ตัดก็จะหายไปเรื่อยๆ
คิดว่าเราจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อย
ถูกครับวันนี้เราจะไม่หยุดเลยก็คือในการปลูกป่าเรา สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เราก็ปลูกมา2สัปดาห์ก็สัปดาห์ที่2ก็ปลูก
ทุกครั้งที่ปลูกเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือภาคเอกชนบ้างภาครัฐบ้าง นะมาร่วมกันทำให้เขาเห็นว่าเราทำจริง
มีครับ ร่วมกัน ใช่ครับ เมื่อวานก็มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ มัน
ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างสำหรับ พื้นที่ของเราฮะ
รางวัล ในป่ายังไม่ได้แต่ว่ารางวัลที่ได้คือ
บ้านปฏิรูป
กรรมการหมู่บ้านเป็นเขาเรียกกม.วันกม.แห่งชาติก็คือ หมู่บ้านต้องมีกม.รัฐบาล ประเทศต้องมีรัฐบาลหมู่บ้านต้องมีกม.ได้รางวัลที่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัด
กรรมการอะไร
เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยการมีส่วนร่วม ในการในดูแลบ้านเรา
ต่อการมีส่วนร่วมในการดูแลกม.ตั้งกันเองนะ
ครับ เป็นของภาครัฐที่บังคับเลย
อ๋อ การที่จะมี ป่าชุมชนต้องมีกม.
ครับมีกรรมการหมู่บ้านก่อนแล้วก็ถึงมา
กรรมการหมู่บ้าน
คือก็มีการคัดเลือกมาจากตัวแทนหมู่บ้านเสร็จแล้วก็มาเป็นกรรมการป่าชุมชนต่ออีกรอบหนึ่งก็มาคัดสรรกันไปของผมเองก็ ผู้ใหญ่อำนวยอย่างถึงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่10
ตำแหน่ง
เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นประธานป่าชุมชนบ้านปฏิรูปครับ
ลูกหลานเยาวชนของเราเนี่ย เราปลูกฝังเขาอย่างไรให้เขารักป่าเหมือนเรารัก
เขาก็ทำงานคู่กับเรามาเลยเพราะว่าพอมีติดต่อคุณครูว่าวันนี้ผมจะมีกิจกรรมปลูกป่าตั้งแต่ป่าแรกจนถึงป่าที่4เนี่ย ก็มาร่วมกันทุกครั้งเลยแล้วก็เขาก็จะจำได้เลยว่าโอ้ต้นนี้ ต้นนี้ต้นอะไรเริ่มเขาปลูกเมื่อไหร่แล้วก็ปลูกฝังไปอย่างนี้ก็ ที่โรงเรียนก็เริ่มปลูกอีกก็เลยทีนี้ก็เรื่องผมว่าเก่งเก่งมากขึ้นเลย
เนาะ จุดติด
จุดติดจุดนักเรียนโรงเรียนบ้านซับกระดานที่จุดติดเลย
ครับ ถามหนูนิดนึงนะ การที่คุณครู ปู่ย่าตายายของเราพามาปลูกป่าเป็นไงบ้างลูกไหม
ดีครับ
ดีเนาะ
ครับ
ได้สัมผัสต้นไม้
ครับ
ได้สัมผัสดิน
ครับ
นะแล้วก็วางโทรศัพท์ไปครู่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวกลับไปจับโทรศัพท์ใหม่ ถือว่าเป็น เรื่องดีๆนะครับแล้วในป่าเนี่ยมันก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมาย เช่นอะไรนะครับนั่นหน่อไม้นะครับนี่
ลูกอะไรครับ
บวบใช่ไหม
ครับ
แล้วนี่ฟักทอง ใบยะนางน้ำยะนาง พริกใบอะไรนะ
ใบยะนาง
เนี่ยนะฮะ มีหมดเลยเห็นไหมเป็นอาหารนะอาหารจากป่าซึ่งเราก็บริโภคเข้าไปแล้ววันนี้ก็เอามาทำปรุงกันให้ดูทำไมบ้านเราชุมชนเราถึงรักใคร่ เรื่องนี้และรักสิ่งแวดล้อมกันมากอะครับ
ผม ชื่อพนมสอนประเสริฐนะครับเป็นสมาชิก สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สนุนหมู่ที่ 10 นะครับ แล้วก็เป็นรองประธานคณะกรรมการป่าชุมชนบ้านปฏิรูปครับผมเริ่มแรกเลยก็คือว่า
เราจะ
บ้านเราเนี่ย เป็นชุมชนที่ทำการเกษตร เสร็จแล้วเนี่ยต้องใช้น้ำในเรื่องของการ มาทำการเกษตรนะครับ บริเวณที่เราอยู่เนี่ยก็คือบริเวณน้ำซับกระดาน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของหมู่บ้านซับกระดาน หลังจากที่เรา อยู่กันมาจากเมื่อก่อนมันเคยอุดมสมบูรณ์ครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ๆมามันป่าไม้โดนทำลายไปบ้าง น้ำก็ จากที่มันขึ้นมาอุดมสมบูรณ์มันก็จะแผ่วลงไปอ่อนลงไป
น้อยไป
ผมเองกับผู้ใหญ่เนี่ยก็มีแนวคิดกันว่าเราเอายังไงดีผู้ใหญ่ เพราะว่าถ้าเราไม่ฟื้นฟูกลับมาเนี่ยต้นไม้ไม่กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยต่อไปชุมชนเราลำบากแน่นอน เพราะว่าน้ำก็จะเหือดหายไป เพราะนั้นก็เลยจุดเริ่มต้นก็เลยเริ่มมาฟื้นฟูในเรื่องของป่าชุมชน แล้วก็เราก็จะ พยายามพูดคุยกับชาวบ้าน พยายาม จิตสำนึกเพื่อที่ว่าเราจะทำยังไงบ้านเราถึงจะอุดมสมบูรณ์ เพราะนั้น หลาย ๆ ครั้งที่เราทำกิจกรรมในเรื่องของการปลูกป่าเนี่ยเราจะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดี ไม่ว่าในเรื่องของการปลูก ไม่ว่าในเรื่องของการตัดหญ้า ในเรื่องของการรดน้ำอะไรพวกนี้เราจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผม
เขาเข้าใจเนาะ
ครับ
แล้วก็คำว่าซับเนี่ยมันน่าจะเป็นพื้นที่ต่ำเนาะ ที่ซึมซับอะนะ
ซับใช่
ซับนะซับสนุนสนุนเป็นต้นไม้เหรอ
เป็นต้นไม้ครับ
โอ้เนี่ยเห็นไหม อย่างที่บอกเลยครับ อากาศ เราได้อากาศจากป่านี่มากมายมหาศาลวันนี้นะครับ คาร์บอน โลกเต็มไปด้วยคาร์บอน เราก็มาช่วยกันปลูกป่าเพื่อลดคาร์บอนโลกทั้งโลกต้องการแบบนี้แล้วในป่ายังมีอาหารมากมายอะไรครับ
หน่อไม
หน่อ้ไม้ครับ
อะไรครับ
พริกค่ะ
อะไรครับ
มะกอกค่ะ
นี่คือสิ่งที่ได้มาอะไรครับ
อะไรครับสูง
เนี่ยอะไรครับ
ยะนางครับ
ย่านางนะครับอันนี้
มะนาวครับ
หนูไปซื้อมาสิ
ไม่ครับ
แถวเนี้ยเก็บมา
ใช่ครับ
ฟักทองครับ
<laughs> เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ของป่าใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นโตขึ้นต่อไปหนูต้องรักป่าถูกต้องไหมครับ
ครับ
หนูต้องช่วยกันปลูกป่าให้มากกว่านี้นะวันนี้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
ครับ
เราปลูกฝังมาแค่นี้พอท่านล่วงลับไปเราก็สืบสานต่อ ดีไหมครับ
ดีครับ
ดีค่ะ
แล้วป่าชุมชนของเราเนื้อที่ประมาณ600ไร่เนี้ยนะครับประกอบด้วยไม้อะไรบ้างบอกกันมาคนละต้น2ต้น
ไม้สักค่ะ
ไม้สักนะครับไม้อะไรบ้าง
ประดู่ครับ
ประดู่ไม้อะไรครับ
ยะนางครับ
<laughs> ไม้อะไรครับ
พริกครับ
พริก พริก
<laughs>
ฟักทองครับ
ไม้อะไรบ้างสามท่านนะ
มะฮอกกานีครับ
ต้นสักค่ะ
ดอกแคค่ะ
โอเคสรุปว่า ไม้ที่อยู่ในป่าของเราไม้เบญจพรรณถูกต้องไหม
ครับ
และที่มากที่สุดเป็นชนิดไหนที่ว่ามากที่สุด เบญจพรรณนี่คือคละทั่วไปเป็นสักเป็นไม้เต็งไม้รังไม้อะไร
ป่านี้จะมียมหอมกับมะฮอกกานีสอง
โอ้ยมหอมกับมะฮอกกานีมะฮอกกานีที่เราเคยนำมาจากเมืองนอกนะที่ไปอยู่ที่เพชรบุรีนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นป่าของเรานี่เป็นป่าอินเตอร์ เป็นไม้ที่มาจากนอก นั้นหนูไม่ใช่เด็กบ้านป่านาดอนซะแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นการแกล้งเด็ก เราจะมาช่วยกันดึง ขนเขาทีละเส้น <laughs> ให้ เอาซะละ ฮึบ ฮึบ ร้องเลยดิฮึบ แม่เล่นเป็น เดี๋ยวไปแสดงละครเลย นะ นี่คือเรื่องราวดีๆครับที่เราได้มีโอกาสเข้ามานะป่าบ้านปฏิรูป ตำบล
ซับสนุน
อำเภอ
มวกเหล็ก
จังหวัด
สระบุรี
คุณปู่ก็มาด้วยกัน คุณป้านั้นอยู่ที่นั่นคุณลุงของฉันไม่มาเลยเอ้าป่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 า ป่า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 เรามาร่วมกันปลูกป่าทำนุบำรุงให้มันเรืองรุ่งเหมือนเก่านะนั่น เมืองไทยและบ้านฉันจะเป็นสวรรค์คือมีป่าเอ่ยเอ้าป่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 า ป่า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 
นู่นเขา นี่เรา นั่น
น้ำฟ้าป่าเขา สิ่งแวดล้อมที่ดีวันนี้โลกทั้งโลกต้องการสิ่งนี้ และสิ่งนี้มีครบครับที่บ้านปฏิรูป ของตำบล ซับสนุนนะฮะมวกเหล็กนะจังหวัดสระบุรีนี่คือเพชรเม็ดงามที่พวกเขาทุกคนเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ ตั้งแต่ผู้ใหญ่ วัยรุ่นกระทั่งถึงเด็กน้อยตัวเล็กๆเป็นสิ่งดีนะครับนี่ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อสังคมและทำเพื่อประเทศชาติรวมถึงทำเพื่อโลกของเราด้วยแม่นบอ
แม่นแล้ว
<laughs> เอาเข้าไปชมหน่อยครับ
ครับ
นำไป ไปดูกันหน่อยนะครับ300ไร่นะ
360
360 กว่าไร่แต่ว่า เราเดินนิดนึง เพราะว่า อ้าว
อ้าวอันนี้ต้นอะไรต้นน้ำหนามพญามือเหล็ก
ว้าว
ครับ
ว้าว
ต้นนี้คือต้นพญามือเหล็กนะครับลักษณะพิเศษก็คือเป็นสมุนไพร เนี่ยก็คือจะมีหนามแล้วก็จะมีความขมซึ่งวัดถ้ำกระบอกวันนี้ให้คนมาเก็บเพื่อไป รักษา เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเนี่ย
ทำกระบอก
ครับอันนี้ เป็นต้นมะค่านะครับ น่าจะเป็นมะค่าโมงใช่ไหมพี่ มะค่าโมง มะค่าโมง ครับก็อายุน่าจะหลายสิบปีอยู่ ครับ
ค่าโมงเนาะ
ครับมะค่าโมง
ไม้มีค่าแพงเลยแหละ แล้วทีนี้ถามว่าไม้เนี่ยเราเห็นนะเห็นทั้งมุมสูงมุมต่ำ พวกสัตว์ ที่มันอาศัยอยู่เนี่ยมันจะพอมีอะไรบ้างครับ
เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เห็นก็ตอนนี้คืออาจจะมีพวกลิงมีเม่นไออย่างสัตว์กระรอกกระแต กระต่ายอะไรพวกเนี้ย
สัตว์ใหญ่ยังไม่มี
ไก่ป่านี่มีแต่ว่า ร่องรอยที่เราขึ้นไปสำรวจด้านบนนะครับ เราจะเห็นร่องรอยของเลียงผาเห็นขี้เขาเป็นกองเป็นกองกับ โขดหินที่เขาอยู่จะเป็นถ้ำเป็นลานถ้าขึ้นไปข้างบน ค่อนข้างจะเห็นเยอะเลยครับ
ในชุมชนทุกคนเนี่ยคือหูตาที่จะคอยดูแลให้
ครับช่วยกันดูครับ
เรามีกฎไหมครับว่าเอ้ยถ้าทำผิดจะต้องลงโทษอย่างนั้นอย่างนั้น หรือยังไม่ถึงขั้นนั้น
ก็ส่วนใหญ่จะปลุกจิตสำนึกแต่ว่าให้ความรู้แล้วก็ยังไม่ได้มีกฎที่ชัดเจนว่าเราจะต้องทำโทษอะไรยังไง ครับแต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือ
แต่ทุกคนก็
นะครับครับ
เข้าใจกัน
ว่ามักค่าใช่ไหม
มักค่า สระบุรีมีดีหลายอย่างเชิญเลยอีนางมาเที่ยวที่นี่ <laughs> ป่าชุมชนของเราใหญ่ดี <laughs> ป่าชุมชนละของเราใหญ่ดี ทุกอย่างมีที่ป่า
ชุมชน
ตาม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง